สวัสดีครับ พี่น้อง ไกลๆก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าครับพาพี่น้องมาส้มป่า เฮ้อๆมื้อนี้ ตอนบ่ายครับ เข้ามา ป่าโคกหนองโจดครับหนองโจดต่อหนองจิกหนองกับหนองครับแถวนี้ พี่น้องว่าหาหยังครับนี่ โอ้ แม่แตนหาหยังครับนี่
หาดอกดินจ้าเบิ่งแหน่
นี่บ่โอ
พุ่นน่ะได้เปิด้หาเอานำหญ้า
หลายบ่ครับหลายบ่
หลายอยู่คันตาดี
โอ้เว้าไปบัดนี้ อันตาดีมีหลายอยู่เพิ่นว่า
คันตาดีหลายอยู่ได้เปิดหา
เออนี่ครับนี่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 เออเพิ่นก็ขึ้นนำจังซี่ล่ะครับดอกดิน เนี่ยเนี่ย นี่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ พี่น้องเขาก็มาเอาหลายแล้วครับก็ เพิ่นก็ เกิดบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันเป็นสมุนไพรตัว เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังน้อแม่แตนน้อแนวนี้
เพิ่นเอาไปเฮ็ดเขาให้มันเป็นสีดำมันสิได้ให้มันเป็นสี ม่วง
อืมสีม่วงสี
งามแล้วเป็น สมุนไพร
เป็นสีขาวกำเพิ่นว่า
เป็นสมุนไพรบ้านเฮาพร้อม
เออ เพิ่นว่าเป็นสมุนไพร
ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่ง
มีปีละเที่ยเพิ่นว่า เดี๋ยวครับคอยหาเอาจังซี่ แต่ก่อนหลายกว่านี้ครับเป็นเงาเป็นเงาเดี๋ยวนี้
มันอยากวายแน่ล่ะ
อยากไหว้แล้วก็ อดทนเอาครับก็ได้อยู่ คันบ่อดทนก้มหาก็บ่เห็นหรอกครับนี่นี่ต้นหนึงน่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะอยู่ในป่า
เออจกเอาประมาณนี้ครับ เพิ่นว่าง่ายๆบ่อึดเพิ่นว่า แต่เฮามาจักง่ายบ่ง่ายก็เบิ่งเอาครับ อยู่นำป่าเพก <laughs> เออ
มันหลอดตาคนเนาะ
อันนี้ล่ะครับ การเข้าป่าหาดอกดินครับผม สำหรับมื้อนี้
เหยียบไปนำเห็นไปนำ
ครับ เหยียบไปนำเห็นไปนำเพิ่นว่า
พี่ๆมาเบิ่งอยู่ในคูพุ่นน่ะงามๆ
ว่าโอ้เก็บได้หลายแล้วตัวนี้
นี่น่ะ
โอ้ได้หลายแล้วครับก็
เก็บได้แล้วมันก็งาม
ว่าบ่มีก็ได้อยู่ครับผม นี่นี่นี่
เดี๋ยวมึงนะ
เออค่อยดึงเอา นี่ดอกนึง
นี่ ยังว่าผู้ใดตาดีก็ได้
อืม
มึงแน่พุ่นน่ะเหยียบไปนำมึงแน่นะ
อืม ตาเพิ่นล่ะเพิ่นเห็นเพิ่นบ่เห็น <laughs> เหยียบไปเออประมาณนั้นครับบ่เห็นก็ เดินทางไปก้าวไปก็นี่เด้มันก็ซ้อนอยู่จังซี่พี่น้องซ้อนเฮาก็เก็บเอา เนี่ย งามเห็นบ่ครับ เห็นบ่งามคัก งามบ่แม่แตนต้นนี่ เบิ่งแหน่ป๊าดพุ่นน่ะ
กำลังงามพอดีส่ำนั้น
กำลังงาม กำลังเป็นสาวซ้ำน้อย ออกใหม่ครับนี่ หนุ่มๆเออดีดีดี นี่คือการเข้าป่าหาดอกดินขึ้นมา เบิ่งนำกันครับผม
แม่ละเงานี่คนบ่เห็นมันเฒ่าละ
นั่น คอยซ่อนหาเพิ่นว่า
แม่ล่ะมันเฒ่าละคนบ่
มันเฒ่าบ่เป็นดอกแห้งเฒ่าแห้งเนื้อดี
ห่วยแม่นบ่
เออเพราะว่าเพิ่นเอาสีดำเพิ่นเด้
ส่ำนี้ก็เอาติ
เออเพิ่นเอาไปเอาคือกัน เพิ่นเอาไปเพิ่นก็ไปเฮ็ดตากแห้งไว้ตากแห้งไว้กินดนนะ ล้างแล้วก็ตากแห้งประมาณนี้ นี่ครับ สวยครับสวยเออก็เห็นอยู่ก็มีอยู่ครับ ว่ามันพี่น้องไปเบิดก่อนล่ะ จานพอเอาบ่ได้อยู่เด้อมื้อนี้ป่ะได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
บ่สวยก็ได้คือว่าเนาะไปบ่เซามันก็ต้องได้ อืม
นี่แหละครับการเก็บดอกดิน เพิ่นว่า ไปเฮ็ด
โอ้
เป็นข้าวกำพี่น้อง นี่คือดอกดินครับ วิธีเก็บ มื้อนี้บ่หลายครับเพราะว่าพี่น้องเฮาก็มาเก็บแหน่แถวบ้าน มื้อนี้ก็ ออกใหม่ครับกำลังออกมาใหม่ ก็ได้อยู่ครับ เพิ่นเอาไป เฮ็ด ข้าวเหนียวเฮาเป็นข้าวกำ เฮ็ดเป็นขนมประมาณนี้ครับ น้ำมาเขา แล้วก็ไป นึ่งไปหุงกับ
เป็นข้าวก่ำ
เป็นข้าวกำเลยครับ ถ้าข้าวกำเฮาแท้ๆมัน จะแข็งครับ นี่คือเอาข้าวเหนียวอ่อนๆเฮามันแช่แล้วมันนึ่ง เฮ็ดหยังก็แซ่บครับมันอ่อน เนื้ออ่อน ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือดอกดินครับ ออกใหม่ๆงามๆสวยๆ
โอ้ก็มาบ่ทันคนนี้เอ้ย
มันออกเมื่อคืนนี้
ป๊าดตัวใหญ่ปานมันเฒ่าเบิดล่ะ
เขาก็จะไปเบิ้งตัวเทา เบิ้งตัวนุ่มๆเพิ่นเกิดใหม่พุ่น ครับนี่ พี่น้อง ค่อยเก็บค่อยเลี่ยมบ่ครับเพราะว่าพี่น้องเขาก็มาเก็บหลาย ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับผม นี่คือการเข้าป่าเก็บ ดอกดินครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแน่
สวัสดีค่ะคุณนายเพิ่นกำลังฟ้อนงามๆมึงแหน่
<laughs> ประมาณนี้ครับ